ให้มีปิดคลิปเป็นหน้าสิบเป็นตัวยืนทองส่งเล่นด้วยกันไอ้เหี้ยมึงกือแล้วทองส่งมึงกือแล้วมึงดูดิไอ้เหี้ยการเสียมีเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยกระจอกไอ้เหี้ย มึงดูดิไอ้เหี้ยตาดูดิใครกือไอ้สัส
ไอ้เหี้ยปล่อยไม่ลง
ตอนนี้เขามุ่งหน้าทางไหนยังไงบอก
นี่ไม่เห็นแล้วรถประมูลเขายังอยู่เขาที่เดิมอยู่เลย เขาหน้ากังหันอยู่เลย
เอเชทำตัวหลุดหน่อยดิ
อะไรนะ
ทำตัวหลุดหน่อยดิ
กลัวจะหลุดจริง
ไม่ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแต่ตรงนี้ให้เตรียมพร้อมเฮ้ยทุกคนเตรียมพร้อมไหมในวอลบอกด้วยเตรียมพร้อมไหม
ไอ้รถประมูลเขาคันเดียวจอดอยู่ตรงเขากังหันเนี่ยแหละ
ลุงมายัง
กลุ่มใหญ่เขาน่าจะลงไปทางคุกใหญ่
เนี่ยคุกใหญ่แล้ว
หาเหลี่ยมวนกัน
ไม่น่าจะเล่นแถวคุกใหญ่เลยนะนั่นน่ะ ไอ้ท็อปถ้าเราเราเล่นคุกใหญ่เราเล่นตรงเกาะกลางไหวปะ มันจะมาได้จุ้งหน่อย
รอดู โอ จี จี ซี วี เอส Tower ใครเสียงดังกว่า ใช่เหรอ ผมว่าเจ็บคอแล้วน่ะยังไม่ทันได้ตะโกนเลย
เป็นยังไงบ้าง สองสเกลเรา หนึ่งสเกลหนึ่งตัวหลุด
เจอใครเลย
หาอยู่
กำลังมาแถวหน้าคุก หน้าคุกเยอะมากใช่ปะวะ เออเขาอยู่เขาอยู่หน้าคุกเขาอยู่หน้าคุกเลยเอาไง
ไอ้รถประมูลสีขาวเนี่ยมันรอเข้าหลังไฟ
รอดีกว่ารอดีกว่าเรา
ไม่
ไปรับไปดูเนี่ย
ให้ลากมาไหม
เอ้ยผม บี ทู เข้ามาแล้วนะ บี ทู มาแล้วนะ
โอเคโอเค
ผมไปรับพี่
เดี๋ยวพี่
ว่าไง
แป๊บนึงพี่ มันโทรมาแล้วมันตัดสายไปอีก
เซตไปทางที่เราอยู่นะเขาเซตหัว
ตัดสายไปอีกแล้วเนี่ยพี่
โทรกลับไปดิโทรกลับไปโทรกลับไป
ตรงถนนคุกใหญ่แล้วก็มีแล้วก็มีรถประมูลสีขาวอยู่บนเขาน่าจะรอเข้าทีหลัง
โอเค ไอเวอร์สุดยังไง บี ทู มาไม่มา
มามามามันโทรมาแล้วมันตัดสายโอ้ยขอกำลังใจมา
อีกรอบอะ
น่าอาจจะ cast อีกรอบ ไอซิบอกอาจจะ cast อีกรอบอุ้ยกำลังใจมี
ไอบีบีบีหาย
เบาเสียงด้วยนะเธอ ลำคอดังเหมือนกันนะ
บีหาย
หายไปไหนอะ
หลุด
โอ้โหชีวิตหลุดกันไม่พัก
ความพร้อมของพวกเราดีเยี่ยมทุกคน
งั้นผมเปิดร้อยก็ได้ปกติผมเปิดแปดห้าเอง ผมเปิดไม่ไม่ร้อยละ
เฮียท็อปบอกว่า FiveM น่าจะมีปัญหาเนี่ยลองออกเข้าใหม่ให้ดูไหมบอกไงว่าไง
ว่าไม่ใช่ละ
เฮ้ยตื่นกันหน่อยดิ ตื่นกันหน่อยดิคือคืนหน่อยเฮ้ย เงียบมากเลยอ่ะ
เขาก็นั่งรอกันว่าจะเอายังไงมันจะคือคืนอะไร
มันไม่มีใครพูดอะไรเลยดูดิ
ไม่มีใครพูดอะไรเมื่อกี้เขาก็คุยกันอยู่
อ่ะบีบีมาแล้วบีบีมาแล้ว
เอาอยู่อยู่ขอบอยู่ขอบโทษทีโทษทีโทษที
เมื่อกี้เขาคุยกันอยู่
เราอยู่ไม่อยู่กลางวงแล้ว
เขาเขียนถึงเวอร์ด้วยโอ้ยใช่เหรอพี่ เขียนถึงผมด้วยเหรอ
กลางวงสิ
เชี่ย ขอเข้าใหม่ด่วนเลย
รีตัวบักนะกำลังรีตอมออีกรอบ
ไอบีบีตัวบักกลางบีตัวมอยเฮ้ยกินเพื่อน
บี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 รีตอมอ เข้ามาตัวบัก
เฮ้ยที่รักออนทัวร์มียศ วี ไอ พี ด้วยนะนี่เห็นชัดเลยพิมพ์อะไรอ่ะ คือแบบ
ได้เลยพี่
สู้ๆน้องเจรีนหอมครับ
มีดพยายามอย่าวัดกับไม้หนึ่งหนึ่งเด้อ
เฮ้ยเล่นเป็นคู่เหมือนเดิมนะมีดอ่ะลุมเบิร์ดเหมือนเดิมนะเว้ย อย่าแบบอย่าประมาทนะขอร้อง
อย่าไปวัดกับไม้นะเบรกไม้ได้เบรกไปก่อนนะ
ได้ครับ
ปืนอ่ะ
ปืนก็โฟกัสรถประมูลโฟกัสปืนเขาแล้วก็ถ้าแบบโฟกัสแล้วแบบยิงในไฟได้ก็ยิงเบรกพวกไม้นะ
ชุบบนรถได้ชุบบนรถนะจะได้เห็น ง่าย
ชุบแล้วตะโกนเลยตะโกนเลยชุบตรงไหนใครอยู่ปืนคนไหนอยู่ใกล้อ่ะเรียกเลย
มือปืนไทยพัด
มือปืนตาบอดไอ้ทีอ่ะเอ้ย
มือปืนมือปืนไทยพัดครับพี่ ผมอะ ถูกปะวาเลน อยู่ไหนวะ
บี ทู เป็นยังไง
บีทูเป็นไงน้อง
ไม่รู้เลยพี่มันไม่โทร
ๆเลยไว้ที
มันยังไม่มันยังไม่โทรมาเลยเสียงพร้อมป่ะในวันนี้พอได้อยู่ได้
พี่ใหญ่ดูดิเด็กเด็กน้อย
น่าจะ cast แล้ว cast อีกอ่ะ
ปล่อยไปเลยบีทูอ่ะเล่นสามเก้าไหม
พี่
ข้อความบอกมันว่าไม่ต้องโทรมาถ้าถ้าข้อความ
ปืนพิการอย่างเงี้ยหรอ
ปืนยิง
เฮ้ยเขายิงเข้ามาแล้ว เฮ้ยออกไปบัมออกไปบัมไม่ต้องวนออกไป
อยู่ที่เดิม
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นกลุ่มใหญ่อยู่ที่เดิมใจเย็น
โหล
ที่เดิม
สติหน่อยเฮ้ยมันแค่รถประมูลมา
ค่อยค่อยเล่น
ซด set zone ไว้ set zone ไว้ set zone ไว้อย่ามือ
เย็นหน่อย
โอเครู้แล้ว เมื่อกี้น้องมือ
ใหญ่ยังนิ่งอยู่กลุ่มใหญ่ยังนิ่งอยู่
กลับไปที่เดิมดิมึงสติกลับที่เดิมดิกลุ่มใหญ่แล้วอ่ะ
ขวาป่ะพี่หลังขวาป่ะ
ถ้าจะไล่ก็แค่แบบให้คนในวอลไล่
เขาเจอนะ เขาเจอแล้วนะเขาเจอแล้วนะ
เอาจีใส่ช่องด้วย เอ้ย เอาจีใส่ช่องด้วยน้อง
เขาเจอนะทุกคนเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ
เตรียมตัวนะ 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 น่ะรถรถเขาอยู่ข้างหน้ากลุ่มเราเลยโคโมดะเขาอะโคโมดะโอซีเขาอยู่หน้ากลุ่มเราเลยหน้ากลุ่มใหญ่
เสียงละ
อยู่ตรงอยู่ตรงจานดาวเทียม
ข้างหลังได้ด้วยนะ
ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูข้างหน้าไปเลยนะ เลี้ยวเป็นไงบ้าง เลี้ยวกลุ่มใหญ่
ยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ รถประมูลรถแล้วก็รถประมูลเขาคันหนึ่งก็ยังอยู่บนเขากังหันอยู่กลุ่มใหญ่เขาอยู่หน้าถนนเหมือนเดิมถนนใหญ่
น่าจะเล่นหน้าคุกเลยอ่ะถ้าไม่งั้นรถที่เข้ามาสเกลพยายามเกี่ยวถ้าเกี่ยวได้ให้เกี่ยวเกี่ยวเรื่อยๆเลยนะ ตัวที่โฉบ
งั้นงั้นงั้นประมูลที่มีปืนออกออกมากระจายนะ
เอเอ็นบีบีมาอย่าง
มาแล้ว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 
เออเล่นสามเก้าบีบีพร้อมไหนใครยิงกันนะยิงกันนะ
ยิงไหน
ผมยิงยางเขาผมยิงยางเขาผมยิงยางเขา
แตกแล้ว
เขาจะแจ้งมาบอกว่าโคโมดะอาจจะนั่งคนเดียวนะ
จะล่อเขาจะล่อ
ตอนนี้มันต่างคนต่างโลก position ตัวเองเว้ยใจเย็นใจเย็น
เย็นกว่าก็ได้
ปืนไม่ยิงไม่ค่อยออกไว้เหี้ย
คนยิงโดนบอกเลยพุ่งตามเลย
ระวังเรื่องรถหลุดด้วยนะในไฟอ่ะเตือนเขาด้วยนะเว้ย
ตกลงลงลง ลงลงสองลงสอง
ลงสองลงสอง
เกี่ยวเลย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 ไม่ต้องไม่ต้องลงกันเยอะนะไม่ต้องลงกันเยอะ
เฮ้ยเขามาเติมนะ
ไฟบอกด้วย เอาแค่เอาแค่ตกตกตกได้เลยนุ้ย
กลุ่มใหญ่เคลื่อนกลุ่มใหญ่เคลื่อนกลุ่มใหญ่เคลื่อน
เคลื่อนตั้งลำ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 มึงตั้งลำตั้งลำกลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มาตั้งลำ
ตั้งลำตั้งลำตั้งลำไม่ต้องลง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 
มาแล้ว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 ฝั่งขวามาแล้วฝั่งขวาไป ไปมาแล้วฝั่งขวาไป ไป มึงไปสิมึงไปมึงไปกันสิเอาเลยเอาเลย
ไปเอาไปบังทองสุก ทองออกไปบังทองสุกออกไปบัง
ไปบัม
แล้วมีเฮียอะไรอ่ะแล้วมีเฮียอะไรอ่ะ เดี๋ยวมึงก็ตายห่าแล้วมึงอยู่ปากเลย เห็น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  ลงลงมาเลยมึงโง่ ลงน้องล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 ง
ลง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 นะ
มีเพื่อนตกนะมีเพื่อนตกนะมึงตั้งดีๆนะ
ลงลงเลยลงเราลงเลยรถประมูลลงเลย มึงเอาไปก่อนดิ
ลงแล้วนะลงแล้วนะเขาลงเล่นแล้วนะ แล้วมันแย่นะ
กลับไปรวมกลับไปรวม กลับไปรวม ท้องสุกกลับไปรวมกลับไปเล่นด้วยกัน
เว้ยขอไฟใหญ่ดิ
กลับไปเล่นด้วยกันท้องสุกไปเล่นด้วยกันรีบเพื่อนด้วยรีบเพื่อนด้วยท้องสุกมึงรีบเพื่อนด้วยกูแบกไหวอยู่ แบกไหวให้ข้ามาหน่อยเล่นด้วยกันเอาศพเขากลับมาด้วยเอาศพเขากลับมาด้วย ท้องสุกเล่นด้วยกันมึงดันเข้าไป ท้องสุกมึงดันเข้าไป มึงดันเข้าไปทำเหี้ยของมึงมึงทำเหี้ยของมึง แล้วมีเหี้ยอะไรอ่ะ เขาส่งมาเล่นด้วยกัน เรามาเล่นด้วยกันเรามาเล่นด้วยกันน้องเอาส่งมากลับมา เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยชิบหายละ เขาส่งมาเล่นด้วยกันมึงจะกืนแล้วมึงจะกืนแล้วฟังกู มึงเอาส่งมันกลับมา มึงเอาส่งมันกลับมาเล่นด้วยกันน้องส่ง โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยโดนแทงก้ม รีเพื่อนด้วยน้อง
เอาเพื่อนไปชุบเอาเพื่อนไปชุบตาเตียน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนไม้โดนตีหมดเลย เฮ้ยมึงไม่รีเพื่อนนะมึงรีเพื่อนดิเหี้ย
เพื่อนเดี๋ยวมึงยิงไม้ดิ บนถนน
ไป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 เข้าไปเข้าไป เฮ้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนไม่มีที่เลยเฮ้ยกลับไปเอาศพเพื่อนตรง
ไม่มีเหี้ยอะไรพวกมึงไม่มีเหี้ยอะไรสัตว์ ท้องสู้ไหวท้องสู้ไหวมึงรีเพื่อนด้วยท้องสู้มึงรีเพื่อนด้วย ท้องสู้มึงรีเพื่อนไอ้เหี้ยมึงได้กันเลยนะ มึงรีเพื่อนท้องสู้
เหี้ยเหี้ยพวกเจ้าชนเลยสัตว์
มึงช่วยเพื่อนด้วยท้องสู้
ดันขึ้นมาที่บ้านเขามึงบอกดันขึ้นมาที่บ้านเขามาชุบที่บ้านเขามึงบอกเป็นดันมาที่บ้านเขาน้อง มึงบอกดันมาที่บ้านเขา
ดีเลยดีเลยดีจีน
เขาสู้มึงมึงรีเพื่อนด้วยเมื่อศพออกด้วยน้องให้ไม่บิดให้ไม่บิดคลิปเป็นหน้าคลิปเป็นตัวยืนเขาสู้มึงเล่นด้วยกันไอ้เหี้ยมึงกืนแล้วเขาสู้มึงกืนแล้วมึงดูดิไอ้เหี้ยกาเซียนมีเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยกระจอกไอ้เหี้ย มึงดูดิไอ้เหี้ยตาดูดิใครกืนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปล่อยไม่ลง
ไอ้สัตว์มึงตาดูดิกาเซียนไอ้สัตว์
ปืนปืนใครว่างชุบนะไม่ชุบนะ
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมึงก็ชนเหมือนกันนั่นแหละไอ้เหี้ยมึงไอ้กับกูมาไอ้สัตว์ ทำเหี้ยของมึงอย่างนั้นกันน้องอย่างนั้นกันพวกโง่เดี๋ยวมันก็ตายหมดแล้วน้อง ร้องดังๆดิเหี้ยกาเซียนไอ้สัตว์ บูทผมได้พี่
รอตัวตื่น
รอรออยู่รออยู่
ปลายหนึ่ง
เยี่ยควายจนกระเด็นก็ร้องชนเยี่ยเตียว
ตายหนึ่งเหี้ยอะไรของมึง โง่ไอ้เหี้ย
กูชุบเพื่อนกูชุบเพื่อนมาดูด้วย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ดูเขาส่งมึงระวังเขาโชว์เพื่อน เขาสูงปิดให้หมดดิปิดให้หมดปิดให้หมด พอแล้วรถมันต้องขับแล้วไปไหนมึง
เฮ้ยมึงอย่าแย่งกันเล่นดิ
ให้หมายสามเลย
ใจเย็นๆมันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีที่อะไรเลย โอ้มึงมันติดมือไว้ใครไม่ได้ทำอะไรอุ้มมาติดมือไว้เขาสุขใครไม่ได้ทำอะไรอุ้มมาติดมือไว้น้อง
อุ้มมันไว้ใครว่างอุ้มมันเลยใครว่างมันอุ้มมัน
ค่อยๆปิดไปบอกเพื่อน
ค่อยปิดไปใจเย็น
ได้แล้วได้แล้วค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บอุ้มอุ้ม
อุ้มเพื่อนออกมาอุ้มเพื่อนออกมา
เอออุ้มเพื่อนออกไป
เอาไม้ซ้ำเลยเดี๋ยวพี่กดให้น้องซ้ำไป สวยน้อง
สวยมันไม่
บอกแล้วไม่มีอะไรเลยเราไหวชิวเลย
ดูข้างหลังด้วยใจเย็น
ซ่อมรถเซ็นรถอุ้มศพติดมือเซ็นรถ
เช็ครถเช็ครถ
ที่มีกล่องวะ
ประมูลเขาหลุดคันนึง
ไอเอาเอาเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนเราไม่ใช้เราไม่ใช้เอาไปซ่อนเอาไปซ่อนเราไม่ให้เขาเผา ประมูลเขาหลุดคันนึงประมูลเขาหลุดคันนึงนะไอ้หยิบหยิบศพติดมือเซ็นรถเลยทุกคนหยิบศพติดมือเซ็นรถเลย
เว้นมาหากูเพื่อนเว้น
เจ็บเพื่อน
ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป
เพื่อนยังเคลียร์ไม่หมดนะเพื่อนยังเคลียร์ไม่หมดนะ
มือศพติดมือ
เรียบน้องเรียบเรียบ
มือศพติดมือศพติดมือศพติดมือ
เอาศพติดมือเซ็นรถเลย
เฮ้ยเหลือมาตัวนึงเหลือมาตัวนึง
อยู่อยู่วิ่งตรงไปเรื่อยมันหนีไปได้ได้หรอก
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้วซ้ำเลยน้องล้มแล้ว เงียบเงียบพอแล้ว ไม่ต้องบัฟแล้วน้อง
ทำนะ
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำยาวเลยสิ
ท็อปอยู่ไหน
เออเมเมกาบอกให้โฟกัสด้วยนะเขาน้อยหรอก
ไปไหนวะ
ชิวหรอก
เฮ้ยเอาเดี๋ยวชุบเพื่อนดิ
ตู้ใหญ่ไปตู้ใหญ่
เดี๋ยวพี่ให้ชุบเพื่อนดิ
ทำเลยทำเลยทำเลย
ซ้ำเลยซ้ำไปก่อนซ้ำไปก่อน
ท็อปอยู่ไหนอ่ะไอ้ท็อปอยู่ไหน
ตำรวจมาตำรวจมารอนะตำรวจ
จับพี่
ออกมาแล้ว
ศูนย์สองศูนย์
สองลำ
มึงโดนเคอร์ฟิวใส่เลยนะ
เฮ้ยมันชุบเพื่อนแล้วน่ะ
จะสูนทำไมอ่ะมันเสี่ยงไปพี่
คุมมาด่าเขาหลุดนะ คุมมาด่าเขาหลุด
เอามึงเอาไงมึงว่ามาเลยว่ามาเลย จะเอาไงว่ามา
ตู้ตู้เล็กไหมหรือไม่ตู้เล็กไหมหรือว่าไง
ไม่ต้องยีระเบิดไปเลยเส้นเล่นเลย
ได้เลยไหม ใจเลย
เอาไงตัดสินใจเดี๋ยวผมบอกเพื่อน ไปบ้านไปบ้านท้องสุกเซ็นรถแล้วไปบ้าน
มันเอาคมมาดักเข้าไปเลยนะ
ยิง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 
ฟังที่ปืนยิงให้บอสหน่อยคมมาดักเขาหลุดนะ
อยู่คุมมาด่าอยู่กับสโตน
เดี๋ยวไปแล้ว
ตายตายตายสวย เซฟมาเซฟ ไปบ้านไปบ้าน
ไปเป็นกรุ๊ป
ซิฟโฟกซิฟโฟกซิฟโฟกน้องมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซิฟมาน้อง ไปบ้านบอสไปบ้าน
บ้านบ้าน
เอาแล้วส่งมึง
ครับเจอกันบ้านเจอกันบ้าน
ตามนะให้ให้
ตามนะหอตามนะ
ไปบ้านเลยไปบ้านเลย
ไปเป็น
แต่ว่ายังยังไม่ต้องห่อนะเดี๋ยวแยกห่อข้างนอก
หยิบของอย่างเดียวนะ
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว